ว่าไง
ว่าไง
ท่านรองค่ะหนูขอเรื่องพรรคพลังประชารัฐหน่อยค่ะ
ทำไม
คือมีการมองกันว่าพรรคเหมือนกับมีความมีคลื่นใต้น้ำเกิดในพรรคจริงไหมคะ
ไม่มีคลื่นใต้น้ำไม่มี นะไม่มีผมบอกไม่มีก็ไม่มี
แต่ก็
จะไม่มีสสคนไหนโหวตสวนหรือว่า
เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีโหวตสวน ไม่มี
ตรวจสอบไหมคะว่า
การลงคะแนนของพรรคต้องมีเป็นมติพรรคไหมฮะว่าให้ออกทิศทางไหนยังไงอะครับ
มันเป็นเรื่องของพรรคจะต้องบอกคุณด้วยเหรอ
คิดว่าการออกมาเคลื่อนไหวต้องการแรงกระเพื่อมให้มีการปรับครม.หรือเปล่า
นะ ไม่รู้ผมจะไปรู้เขาเหรอ คุณรู้ก็บอกผมหน่อยเลย
ต้องตรวจสอบที่มาของแหล่งข่าวนี้ไหมคะเพราะว่ามันทำให้เกิดความสับสน
ไม่ต้องตรวจสอบอะ ผมตรวจสอบผมเอง
ค่ะ
ผมไม่ต้องบอกคุณนะ
คิดว่าคนที่ปล่อยข่าวแบบนี้มาหรือทำให้เกิดเรื่องอย่างที่มาเขาต้องการอะไรคะ
คุณไปถามเขาดูสิ
เขาจะบ่อนทำลายพรรคไหมคะอย่างนี้
มันไม่มีเป็นเรื่องบ่อนทำลายพรรคพรรคเป็นหนึ่งเดียวมีเอกภาพ
เห็นท่านเหรัญญิกพรรคมาพบ
อะไรนะ
เห็นท่านเหรัญญิกพรรคอาจารย์แหม่มมาพบมีการหารืออะไรกันไหมคะ
หาเรื่องอะไร
เรื่องพรรคอะค่ะเหรัญญิกมาพบอะค่ะ
ไม่มี ไม่มีผมว่าคุยกันนะคุยกันทำไมคุยกันทำอะไรให้พรรคเข้มแข็ง
ทำยังไงคะให้พรรคเข้มแข็ง
เอาคุณอยากรู้ว่าคุณไปคุยกับผมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะหนูอยากเห็นพรรคเข้มแข็งค่ะท่านค่ะ
ในพรรคเข้มแข็งแล้วกับพรรคร่วมนะคะเราได้มีการคุย
ก็ไม่มีอะไรก็คุยกันอยู่แล้วนะ
เราเรื่องการโหวต
ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
ให้ เชื่อได้ว่าเขาจะโหวตให้เราเราโหวตให้เขาด้วย
มันเป็นเรื่องของการร่วมมือกันนะร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลด้วยกันก็เป็นรัฐบาลด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ
อืม
ท่านคะในส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจในตัวท่านเองมีความพร้อมเกี่ยวกับข้อมูลมากน้อยขนาดไหนเขาบอกว่า
ก็ผมบอกไปแล้วอ่านไปอ่านไทยรัฐวันนี้ไป
เออ
เขาบอกว่าเขาจะตีกล่องดวงใจเขาจะแบบว่าพุ่งเป้าไปที่ท่านนะคะ
ก็ของดวงใจ เขาพุ่ง ฟังถามมา เรื่องจริงเป็นไงผมก็ตอบไปอย่างนั้น นะ ไม่มีอะไร
อืม
เห็นว่าจะต้องมีการติวรัฐมนตรีให้10ท่านในสัปดาห์ถัดไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณก็คิดไปเองคุณก็ถามไปเองคุณก็พูดไปเอง พูดให้แตกแยกอยู่เรื่อย
เห็นท่านประธานวิปนัดนะคะ
ไม่รู้ไม่มี
ฝ่ายค้านบอกว่ามีข้อมูลจนถึงขั้นนำไปสู่การเล่นงานทางกฎหมายได้หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ว่าก็ทำไปแต่ก็ตามทำไปตามนั้น ก็ว่าไปตามนั้น
มีข้อสอบถึงฝ่ายค้านมาถึงท่านบ้างไหมคะข้อสอบรั่วมาถึงข้อสอบอภิปรายอะค่ะ
ข้อสอบอะไร ข้อสอบเรื่องอะไร
เรื่องการอภิปรายค่ะรั่วมาถึงท่านบ้างไหมคะ
รั่วยังไง
แบบมีคนมากระซิบบอก
มีข้อมูลนะฮะ
โอ้ ผมจะไปรู้เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องของพรรคฝ่ายค้าน
อืม
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยก็ผมก็ถามมาก็ตอบไป
เออ
ก็อย่างนี้เรื่องจริงเป็นยังไงถ้าเรื่องไม่จริงก็บอกว่าไม่เรื่องไม่จริงเรื่องจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เท่านั้นเอง
ท่านคะโหวตครั้งนี้ไม่ต้องใช้
อะไรนะ
ต้องไม่ต้องใช้งูเห่า
งูเห่าอะไร
ก็สสของพรรคอื่น
ขอบคุณมากนะครับสื่อครับขอบคุณมาก
ใช้พรรคพอใช่ไหม
ท่านรองความเหมาะสมในการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงเวลาที่ทำงานมา2 ปีกว่านี้พอหรือยังอะคะท่านคะเปลี่ยนเพื่อนำบุคคลที่มี
ไปถามท่านนายก
อืม
ท่านมีสิทธิ์เสนอท่านนายก
ไม่มีสิทธิ์
อืม
เผื่อนายกถามความเห็น
ไม่ถาม
อืม แต่ไม่ถามแต่ท่านบอกบอกคะ
นะครับสื่อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ